วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถามเก
ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชม ทุกๆท่านวันนี้ผม ได้นำเอาพระปิดิตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ
ดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
หลวงปู่โต๊ะ ก็ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
จัมโบ้สองนะจัมโบ้สองอยู่ในกล่องเก่าสภาพเดิมๆนะกล่องเขาเขียนพศไว้สองพัน
ถึง วันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
ห้าร้อยสิบ
จากเจ้าชายสุขหล่นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดถึงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะปลุกเสก ทีเดียวสาม
ทิ้งอบายแห่งไหลหลง
ไตรมาสนะครับสามปีนะครับสามปีปลุกเสกนะครับ
บำเพ็ญทุกรกิริยา แข็งกายจนหิวโหยร้องรอยสุดโสมเวทนา
ครับ
แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสวาง
ก็ปลุกเสกถึง สามปี่นะครับสามปีท่านใดสนใจนะครับพระอยู่ในสภาพ เก่าเก็บนะอยู่ในกล่องสภาพเดิมในกล่องหน้าฝาเนื้อเขียนพศเขียนอะไรนะถูกต้องนะครับ
พระองค์ทรงค้นพบ การเวียนจบ
ก็เป็นเนื้อ
ของจักรวาล
นะครับเนื้อผงใบลานนะครับเนื้อผงใบลานพระชุดนี้นะครับเนื้อผงใบลานสวยงามจริงๆครับดูด้านหลังนะครับดูด้านหลังดูความคมครับความคมของ ยันนะครับของยัน ของที่รอยจานไว้นะคมมากครับคมลึก สวยงามจริงๆครับเป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติ นี่ครับนี่ด้านหน้านะครับด้านหน้ามีสององค์นะครับที่ผมนำมาลงอยู่ในกล่องสภาพเดิมๆนะครับอยู่ในกล่องสภาพเดิมๆเลยนะครับดูความงดงามของพระองค์นี้นะครับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ งดงามจริงๆดูนะครับเพื่อดู ชมกันต่อไปนะครับชมไปเรื่อยๆนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขนาดนี้นะครับเพราะผมก็ได้แบบมาบังเอิญบังเอิญจริงๆครับพระสององค์นี้นะครับอยู่สภาพเดิมๆในกล่องเดิมกล่องเก่าและกล่องเดิมเลยนะครับเป็นสภาพที่หาดูหาชมได้ยากนะครับหาดูหาชมได้ยาก <coughs> เป็นสภาพที่ แบบว่าไม่ได้เปิดกล่องเลยครับยังไม่มีมือใครจับเลยครับอย่างมากเขาก็เปิดแค่ฝากล่องดูเจ้าของเดิมนะครับนี่ผมได้มา ได้มาเป็นเจ้าของนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับท่านใดสนใจก็ เบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขนาดนี้โทรมาหลังไมค์ได้เลยนะครับโทรมาหลังไมค์ได้เลย หลังไมค์ติดต่อมาได้เลยนะครับ ก็ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับผมจะมีสภาพแบบผมจะถ่ายเป็นภาพสไลด์นี่ด้านหลังครับแต่ละองค์ละองค์ด้านหน้าและด้านหลังด้านหน้าด้านหลังผมไม่ได้ออกจากกล่องให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับก็ผมจะถ่ายแบบสภาพอยู่ในกล่องนะอยู่ในกล่องให้เห็นเลยนะครับก็ ท่านใดสนใจก็กราบเรียนเชิญนะครับกราบเรียนเชิญ หลังไมค์ได้เลยนะครับ เอามาชมกันครับชมไปเรื่อยๆว่าฝากกันด้วยนะครับฝาก คนไหนชอบใจก็ติดต่อมาได้นะครับติดต่อมาได้เพื่อสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับเจ้าของ ก็ ดูนะเป็นพระแท้เป็นพระเก่าเก็บนะครับพระเก่าเก็บผมได้มาจากชาวบ้านนะครับเขามีไว้แล้วผมก็ได้ไว้ทั้งสององค์เลยนะครับเป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ กระปุกเสกถึงสามเดือนไอ้สามปีไอ้สามปีเลยนะครับสามปีเขาเรียกว่า <coughs> งดงามในนี่องค์หนึ่งครับ ผมต้องขอบขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอขอบพระคุณด้วยฝากกด ถูกใจนะครับฝากกดถูกใจ ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ